สวัสดี วันนี้อปริหานิยธรรม ของท่านศาสตราจารย์กิติคุณอำไพสุจริตกุลข้อที่สาม การกำหนดกฎเกณฑ์ไว้กำกับ ไม่ใช่มีเพื่อบังคับให้สับสน กฎระเบียบคือความดีวิถีชน เพื่อเป้าหมายปลายผลคนทำงาน การมีกฎกติกาถ้าฝ่าฝืน ก็อย่าหวังจะยั่งยืนสมัครสมาน ถ้ายอมรับปรับได้ย่อมได้การ ประสิทธิภาพคนทำงานที่มั่นคง การรักษากฎเกณฑ์เป็นนิสัย นั่นหมายถึงวินัยสมประสงค์ คนไม่ดีไร้วินัยไม่ซื่อตรง มีแต่วันจะต่ำลงเพราะตนเอง เคารพกฎเกณฑ์ประจำให้ทำดี คุณธรรมย่อมมีอย่างเหมาะเหม็ง คนมีกรรมมีคุณธรรมน่ายำเกรง จะคิดเองทำเองอย่างเบิกบาน กฎคือกฎกำหนดไว้ให้มองผล คนทำงานทุกๆคนสอดประสาน ทั้งเนื้องานความคิดจิตวิญญาณ ให้มุ่งเป้าเพื่อผลงาน ที่ชัดเจน วารกรออนไลน์ครูเล็กลำปาง พบกันถือว่าเป็นบุญวาสนา มีโอกาสแบ่งปัน สิ่งดีๆให้แก่กันถือว่าเป็นกัลยาณมิตร วันนี้ เราพูดกันถึงเรื่อง กฎกติกา กฎกติกาเป็นเรื่องสำคัญของชุมชนเป็นสิ่งที่ยึดถือ เพราะกฎกติกานั้นจะออกมาโดย ความคิดเห็นร่วมกันของชุมชน เราอาจจะเรียกว่ากฎหมายซึ่งใหญ่สุดคือกฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งตราออกมาโดย สภารัฐสภา ต่อมาจากกฎหมายบ้านเมืองก็เป็นกฎ กระทรวงย่อยลงมา แล้วก็มันกฎกฎของ อ่าสังคมกฎของหมู่คณะ กฎขององค์กรที่เราอาศัยอยู่ซึ่งกฎทุกกฎนั้นก็ผ่านการกลั่นกรองมาแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติตามนั้น ถ้าไม่ใช่ว่าไม่พอใจแล้วไม่ทำหรืออ้างนู่นอ้างนี่ อ้างความยุติธรรมทั้งที่ความยุติธรรมนั้นคือการยุติที่เป็นธรรม ทุกวันนี้ที่มีปัญหาเพราะว่า ทุกคนต่างตีความเข้าหากฎเกณฑ์ทั้งสิ้น เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะยิ่งผู้รักษากฎจะต้องไปทำตัวเหลวแหลกซะเองเอากฎบังหน้าเพื่อทำมาหากิน อย่างเจ้าหน้าที่บางหน่วยงานอย่างนี้ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นกฎกติกานั้นมีไว้ใช้ในสังคมทั้งผู้ประพฤติและผู้ที่ดูแลกฎ ถ้าเราทำตามนั้นได้สังคมก็จะเป็นความสุขสุขเกิดจากการให้ความร่วมมือในกติกาที่ยึดถือร่วมกันนะครับ